บอกว่าฉันเป็นน้องชาย น่ารักแบบน้องชายเธอบอกเราไป
789 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา
Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
BUS อย่าลืมมาดู Special Collaboration BUS7 X BILLKIN PP แค่น้องชาย Brother Zone ในแคมเปญ Central World Music Community Special Moments
มาได้ที่ centralwOrld Digital Void Screen นะครับผม และ centralwOrld LED Entrance และ centralwOrld LED Car Park นะครับ
ตั้งแต่วันนี้ถึง 3 สิงหาคมนะครับ
เย
มาดูกันเย้ อะๆนะครั
มากันเยอะนะครับ
บ
มากันดี เย้ยู
บางทีก็สงสัย and I wanna know เธอบอกว่าฉันเป็นน้องชาย แค่เด็กกว่าแล้วไง ให้รับผิดชอบเธอก็ไหว อายุน้อยแต่เปิดตัวได้แล้ว
แต่ว่าเราลืมไปอย่างหนึ่งนะครับพี่วสุ
ลืมอะไรฮะ
มันมีอีกอันนึง
อันไหน
อีกซิงเกิลหนึ่งนะครับ บอกได้เลยไหม
บอกเลย
เพลงยอมนะครับผม BUS7 กับ BILLKIN PP X กันนะครับ
อุ้ยขึ้นพอดีเลยเพลงยอม
มาพอดีเลย
เออเอาเพลงขึ้นพอดีเลย
ยอมฉันแล้วฉันก็ยอมเธอ
ไปรอติดตามกันครับ บ๊ายบาย
เย่ ก็ไม่ผิด จะไม่ติด